ครับผมอยู่ตรงที่รอยต่อ ระหว่างบางพลีกับบางแก้วนะครับ มาดูสภาพ คลองสำโรงนะฮะ พี่น้อง บางพลีบางแก้วอยากจะร้องไห้ครับ ก็ นายกนิดช่วยได้ช่วยด้วยครับ อุ๊งอิ๊งช่วยได้ช่วยด้วยครับ ลุงโทนี่ช่วยได้ช่วยด้วยครับช่วยชาวคลองสำโรงด้วยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพชระคุณเจริญภักดีนะครับ วันนี้ผมก็มายืนอยู่ที่ ใกล้คลองสำโรงนะฮะ ในพื้นที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการครับ ดังที่ผมได้เรียนกราบเรียนมาแต่ต้นว่า คลองสำโรง เป็นสายน้ำแห่งชีวิต เป็นลมหายใจของ ชาวสมุทรปราการและชาวบางปะกงครับผมเองใช้ชีวิต คลองสำโรงนี้ ตั้งแต่เกิดจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามครับ พอมศสี่ก็ไปใช้ชีวิตในกรุงเทพครับ หลายวันมานี้ ผมก็เลยมาในพื้นที่คลองสำโรง สิบเจ็ดอบทนะฮะไปมาทุกอบททุกพื้นที่ ตอนเช้านี้ผมมากราบหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วเสร็จ แล้วก็มากราบหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ หน้าวัดหลวงพ่อโตเนี่ยนะครับก็ ท่านจะเห็นทิวทัศน์ นะฮะ คลองหลวงพ่อโตยามเช้านะครับยามเช้าเนี่ยเอ้ยขอโทษครับคลองสำโรงหน้าวัดหลวงพ่อโตยามเช้านะฮะ อันนี้ เราจะเห็นว่าเป็นช่วงที่เป็นคลองสะอาดที่สุดนะเป็นช่วงที่ คลองสำโรงสะอาด ที่สุด ก็จะเห็น มีผักตบชวาบ้างมีอะไรบ้างนะฮะ เป็นลมหายใจเพราะเป็นเขตตรงนี้เป็นเขตอภัยทานนะครับตรงนี้ เป็นเขตอภัยทาน เพราะว่าอยู่หน้าวัดก็จะมีคนมาให้อาหารปลา อะไรด้วยนะครับมันเป็นความ งดงามของวิถีชาวคลองเนี่ยสมัยผมเรียนมัธยมศึกษาปีหนึ่งสองสามก็จะขับเรือผ่านเพื่อนๆ รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยผ่านมาตลอดเลยจากคลองบางฉลงเลี้ยวขวามาเข้าคลองสำโรงก็จะผ่านนะบรรยากาศก็ ยังเหมือนเดิมอยู่เพียงแต่ว่า น้ำไม่สะอาดแล้วก็มีวัชพืช เพิ่มมากขึ้นทีนี้เราก็คุยกับพี่น้องหลายอบทก็อยากจะทำให้คลองสวยน้ำใส และมีการท่องเที่ยวทางน้ำนะครับผมอยากจะกราบเรียนว่า กรณีของคลองสำโรงก็ดีของโครงการ กรณีของ บ่อขยะในจังหวัดสมุทรปราการบางบางแห่งนะฮะ ผมเองได้ถึง ได้ทำหนังสือและต่อสู้มาตลอด เรื่องขยะก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยมา หลายปีแล้วนะฮะ คลองสำโรงเนี่ย มันได้รับการใส่ใจจากขออนุญาตเอ่ยนามท่านเลยนะฮะ คลองสำโรงเนี่ยได้รับ ได้รับการใส่ใจจากพระท่าน ประธานองคมนตรี พลเอกสุยุทธ์จุลานนท์เนี่ยขณะที่ท่านเป็นองคมนตรีนะฮะในรัชกาลที่เก้าเนี่ย ปัจจุบันท่านเป็นประธานองคมนตรี ในรัชกาลที่สิบช่วงนั้นเนี่ยน้ำท่วมใหญ่นะฮะปีห้าสี่เนี่ย ผมเองทำจิตอาสาอยู่ในพื้นที่คลองด่าน ก็ต้องขับรถขับเรือ ตระเวนดู คลองเนี่ยในเขตพื้นที่ บางพีบางบ่อ บางเสาธงเลยไปถึงสำโรงมันไปตลอดนะฮะทั้งขับรถขับเรือ จุดไหน ขับรถได้ก็จะขับรถไปกับเพื่อนน้องน้องพี่ แล้วก็ช่วงไหนที่จะต้องขับเรือก็ขับเรือ เราก็พบข้อมูลมากมายนะฮะแล้วก็ได้นำเรียน ท่านองคมนตรีขณะนั้นเนี่ยท่านจะ มาที่พื้นที่คลองด่านบ่อยมากนะครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าว่า คลองต่างๆในสมุทรปราการเนี่ยพ่อหลวงรเก้า ทรงสนพระทัย และมีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อสายน้ำเพราะว่าพระองค์เนี่ย ทรงห่วงใยประชาชนเรื่องน้ำนะครับทีนี้ พ่อหลวงรเก้าก็ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองนะครับ พ่อหลวงรสิบก็สืบสานรักษาต่อยอดทีนี้เราก็มาคุยกันกับพี่น้องว่าเอ๊ะเราจะ รักษาคลองสำโรงไว้ยังไงนะฮะคลองสำโรงเนี่ย เราจะทำยังไงอันนี้เป็นเป็นเป็นบางช่วงบางตอนนะเป็นช่วงที่มี มีน้ำนะครับส่วนช่วงที่มีผักตบผมก็จะขึ้นไป ในรายการเนี่ยนะฮะสั้นๆเพราะวันนี้เนี่ย ผมเอง ตื่นแต่เช้ามืดออกกำลังกายเสร็จก็ไป กราบหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วก่อนเพราะว่า ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า ก็เป็นลูกศิษย์ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหรือพระครูกรุณา วิหารีเนี่ยนะฮะ ผมเองก็ได้ ศึกษาท่านแล้วก็ ศึกษาหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วทางธรรมด้วยนะครับเพราะเพราะคุณแม่คุณพ่อเนี่ยเป็นลูกศิษย์ท่านแล้วก็ศึกษาธรรมะ เพราะนั้น ชีวิตที่เหลืออยู่ผมคงจะทำเรื่อง คลองสำโรงแห่งนี้ ท่องเที่ยว ทางเรือแล้วก็ อยากให้ ชื่อเสียงของประเทศไทยที่เป็น เวนิสตะวันออกกลับคืนมานะครับเพราะว่า ดังที่ทุกคนทราบเหมือนกับผมนะฮะ สมุทรปราการในโรงงานอุตสาหกรรมเยอะงานอุตสาหกรรมเยอะ มากมาย แต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นต้นเหตุของ ความไม่สะอาดนะยังไม่ได้บอกฮะเพียงแต่เล่าว่า และอธิบายว่าสมุทรปราการบ้านผมเนี่ยมีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะครับ เพราะนั้นเนี่ยคง การที่จะฟื้นคลองสำโรงคงว่าด้วยหลายกระทรวงนะฮะ อย่างน้อย สิบเจ็ดอบทเนี่ยกระทรวงที่รับผิดชอบคือกระทรวงมหาดไทยและกรม ส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงคมนาคม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งหลายๆหน่วยงานนะฮะก็กำลังคง เราคงจะต้องระดมความคิดระดมสมองระดมใจแต่วันนี้เนี่ยผมพบกับพี่น้อง อบต.หลายแห่งนะฮะในพื้นที่อำเภอบางพลี บางเสาธงบางบ่อ จนถึงบางปะกงแต่ว่า สำหรับสำโรงเนี่ยผมไปมาตลอดชีวิตนะฮะเกิดมาสมัยตอนเป็นเด็กเจ็บป่วยก็ ต้องนั่งเรือไป ที่ สำโรงนะฮะสำโรงก็มีบ้านญาตินะฮะ มีบ้านญาติอยู่ที่สำโรง ก็เรือไปจอดไว้บ้านญาติที่สำโรงเนี่ยนะครับ แล้วก็นั่งรถไปหาหมอ ก็จะมีสองโรงพยาบาลสมัยนั้นเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเป็นวิถี เป็นความงดงาม ของคลองสำโรงแห่งนี้นะฮะคลองสำโรง แห่งชีวิต ของชาว สมุทรปราการและชาว บางปะกงนะฮะแปดริ้วเนี่ย เราจะเห็นว่า นักการเมืองให้ปลา ให้เบ็ดผมยังไม่เคยเห็น มีใครมาสนใจคลองสำโรงเท่ากับ พ่อหลวงรเก้านะฮะ และพ่อหลวงรสิบสืบสานรักษาต่อยอด โดยเฉพาะเนี่ยต้องกราบ ขอบคุณท่านประธานองคมนตรี พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เนี่ยท่านให้ความสนใจ คลองเนี่ย สำโรงมาตั้งแต่ท่านเป็นองคมนตรีในรัชกาลที่เก้านะฮะแล้วผมเองผมยืนยันได้เลย ผมขับรถของผมเองเนี่ยตะเวนขับเรือ ตะเวนดูกัน ทุกสะพานในคลองสำโรงนะฮะผมกล้ายืนยันทุกสะพานในบางฉลง และหลายๆพื้นที่เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยผมจะมีพี่น้องอบทหลายแห่งพี่น้องท้องที่หลายแห่ง ลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลแล้วเราก็เก็บข้อมูลไว้ว่าเอ๊ะทำไม น้ำท่วมทำไมมีปัญหาอะไรซึ่ง ตรงนี้ก็จะไม่พูดนะครับทำเป็นเอกสาร เพราะว่าคนที่ให้ข้อมูลผมตลอดเวลาเนี่ยที่ผมทำเรื่องนี้มา นานแล้วก็ลงพื้นที่ตั้งแต่เดือนมกรานะฮะ เรื่องของสำโรงเนี่ยคือทำมาหลายปีแล้วแล้วก็ทำกันมาตลอด เราก็ถือว่าเอ๊ะปีนี้เป็นปี สำคัญ สำคัญและอีกอย่างหนึ่งผมเองเนี่ย ได้มีโอกาส เข้าไปเป็นจิตอาสาและรับรู้รับทราบ พระมหากรุณาธิคุณของพ่อหลวงรอสิบแล้วก็รับทราบพระมหากรุณาธิคุณของ เจ้าฟ้าทีปังกร กรณีของคลองแม่ข่านะฮะผมเนี่ยเวลาไปเชียงใหม่ถ้าผมผมมีโอกาสผมจะต้องไป ที่คลองแม่ข่านะฮะโดยเฉพาะสะพานสีเหลือง ที่คลองแม่ข่าเนี่ยผมจะต้องไปเช็คอินไปถ่ายรูปทุกครั้ง ที่ผมมีโอกาสไปเชียงใหม่และมีเวลา ผมก็จะไปเดินคลองแม่ข่าตอนยามเย็น ผมก็อยากได้คลองสำโรงเนี่ย เป็น นำแม่ข่าโมเดลเนี่ยมาใช้ที่คลองสำโรงนะ อยากให้แม่ข่าโมเดลเนี่ยของแม่ข่าเป็นต้นแบบของ การอนุรักษ์คลองทั่วประเทศครับ เพื่อเป็นการ ถวายความจงรักภักดีต่อพ่อหลวงรอสิบ เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีต่อเจ้าฟ้าทีปังกรนะฮะ ที่ทรงพระมหากรุณาธิคุณ และเหนือสิ่งอื่นใดคือสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของ พ่อหลวงรอสิบที่พระราชทานเรื่องน้ำนะครับ พ่อหลวงรอขอประทานโทษครับสำนึกในกรุณาธิคุณของพ่อหลวง รอเก้าในเรื่องน้ำนะฮะเพราะว่า พ่อหลวงรอเก้าเนี่ยทรงเป็นน้ำสมเด็จพระพันปีหลวงทรงเป็นป่า แล้วก็พ่อหลวงรอสิบของเราเนี่ยพระองค์ทรง สืบสานรักษาต่อยอดแล้วก็ สมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกรพระองค์ก็เสด็จทรงงาน ที่ของแม่ข่าครับวันนี้ก็ขออนุญาตสั้นๆก่อนนะครับเพราะว่า เทวดาโปรดแล้วนะครับฝนกำลังจะมาครับก็ กราบ ฟ้านะฮะฟ้าได้เมตตา โปรยสายฝนพรมน้ำมนต์ให้ผมขณะ มาถ่ายทำ คลิป เรื่องคลอง สำโรงครับ พชระ พูลเจริญภักดีขอยืนยันว่านักการเมืองให้ปลาพระราชาให้เบ็ด ขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไปครับ
ครับน้ำคือสิ่งสำคัญของชีวิต คลองสำโรงคือสายโลหิตของคนสมุทรปราการ และฉะเชิงเทราครับ ใครช่วยได้ ช่วยด้วยครับ ช่วยรักษา คลองสำโรงให้เป็น คลองสวยน้ำใสครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ